หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้ซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย ในปี 2519 ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ของไทย เกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์นั้น ฉันพูดได้ว่า พระองค์ท่านเป็นดวงจิตดวงใจของประชาชนชาวไทยเลยทีเดียว พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือประชาชนในพระราชกิจต่างๆเท่านั้น พระองค์ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริมากมาย ทรงเป็นพ่อของครอบครัวที่ใหญ่มาก คือคนไทยทั้งประเทศ ทรงเป็นตัวอย่างของวัฒนธรรมไทย ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากพระองค์ ทั้งความประพฤติดี ชีวิตความเป็นอยู่ แนวความคิดของพระองค์ แม้กระทั่งเรื่องศาสนาพุทธ พระองค์ก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติ
The monarchy, I would say, is the soul of the Thai nation. The king is more than a ceremonial head. Thais are very clannish. First of all, he is the head of the clan. He is the father of a very big family of Thais, consisting of 45 million people. And he is the source of Thai culture. Everything emanates from him. Good manners, way of living, the sort of thoughts and the way of thinking, which is regarded as the best of Thai thinking.
ตามหลักความเชื่อในระบบกษัตริย์แล้วนั้น พระมหากษัตริย์นั้นก็เปรียบเหมือนพระเจ้านั่นเอง เพราะถึงอย่างไรก็ตาม พระมหากษัตริย์ก็คือประมุขของประเทศ เป็นพระผู้สร้างและพระผู้ประทานแห่งสากลจักรวาลนี้ โดยเฉพาะประชาชนชาวไทยแล้ว ก็ยังเชื่อเช่นนี้อยู่ จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมประชาชนชาวไทยจึงให้ความเคารพพระมหากษัตริย์อย่างสูง สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และน่าเคารพยิ่งของประเทศไทย ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง องค์พระแก้วมรกตนั้นทำด้วยหยก มีอายุราว 2,000 ปีมาแล้ว นำมาประดิษฐานโดยรัชกาลที่ 1ของราชวงศ์จักรี พิธีการรำลึกถึงวันจักรี หรือวันสถาปนาเป็นกษัตริย์ พิธีนี้แสดงให้เห็นว่า พระมหากษัตริย์เป็นที่รวมจิตใจของประเทศชาติ พิธีสำคัญสำคัญจะต้องกระทำต่อหน้าพระพุทธรูป แม้พิธีที่ทหารให้สัตย์สาบานตนว่าจะซื่อสัตย์ต่อประเทศ และการพระราชทานเหรียญกล้าหาญกับทหารที่ต่อสู้อย่างหาญกล้า ก็ทำกันในวัดพระแก้ว พิธีนี้ผู้เข้าร่วมพิธีมีทั้งทหาร
สมาชิก
คณะรัฐมนตรี
รามาธิบดีว่าตามข้าพเจ้า
และผู้รับผิดชอบ
ข้าพเจ้า
ในการบริหารบ้านเมืองทุกระดับ
ขอกระทำ
ในอดีตการ
สัตย์ปฏิญาณสาบานตัว
องค์กษัตริย์ไม่ต้องกล่าวปฏิญาณด้วยพระองค์เอง
ต่อประเทศชาติ
เพราะพระองค์
และประชาชนชาวไทย
ทรงเป็นพระเจ้าโดยแท้ แต่ในขณะนี้ พระองค์มากล่าวคำปฏิญาณด้วยพระองค์เอง เพราะทรงเป็นกษัตริย์ในยุคสมัยใหม่
ทนุบำรุงประเทศชาติสืบไปได้
นี่คือขบวนรถและคณะผู้ติดตามของในหลวง พระองค์ทรงเดินทางเป็นระยะทางกว่า 30,000 ไมล์ต่อปี ถึงแม้ว่าในหลวงจะทรงมีดวงพระเนตรหรือดวงตาที่ใช้การได้เพียงข้างเดียว ท่านก็ยังชอบขับรถด้วยตัวท่านเอง พระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่านทั้งห้วย คลอง หนองน้ำ ไม่ว่าทางจะเป็นดิน หิน ทุรกันดารแค่ไหน และพระองค์จะเป็นผู้นำในการเดินทางนั้นเสมอ พระองค์จะเป็นคนบอกว่าให้หยุดที่ใด แต่เดิมมามีกฎอยู่ว่า กษัตริย์ไม่ควรแตะพื้นดิน แต่ในปัจจุบันไม่เป็นสิ่งที่ต้องห้าม โดยเฉพาะเมื่อมาเยี่ยมเยียนชาวบ้านในชนบทเช่นนี้จุดประสงค์ของการเยี่ยมราษฎรมีสองข้อคือ เพื่อมาดูแลทุกสุขของประชาชน และช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น เพราะประชาชนมีความรู้สึกเหมือนตนเองได้ถูกทอดทิ้ง แต่เมื่อพระองค์เสด็จมาเยี่ยมพวกเขา ความรู้สึกเหล่านั้นก็หายไปทันทีในปีหนึ่งหนึ่งคณะของในหลวงได้บริจาคสิ่งของต่างๆแก่คนยากจน เช่น ผ้าห่ม 39,000 ผืน กระเบื้อง 30,000 กว่าชิ้น จีวร 30,000 กว่าผืน เสื้อหนาว 30,000 กว่าตัว ชุดนักเรียน 30,000 กว่าชุด นางสนองพระโอษฐ์ที่ติดตามคณะของในหลวงไป ก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ทั้งสิ้น ท่านเหล่านี้เป็นผู้ช่วยเก็บข้อมูลปัญหาต่างๆเข้าสู่ส่วนกลาง และมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานร่วมด้วย ซึ่งหมายถึงงานพิมพ์ดีดทุกๆคืน เช่นบางครั้ง จะต้องนำเด็กบางคนไปรักษาที่กรุงเทพ ก็จะต้องมีเงินค่าดูแลรักษา และต้องคอยดูแลพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านอีกด้วย ในหลวงทรงออกเยี่ยมประชาชนทั่วประเทศตั้งแต่10 ปีแรกของการขึ้นครองราชย์ ดังนั้นพระองค์จึงได้ทราบปัญหาของประชาชนก่อนใครๆ และจากการที่ทราบปัญหาเหล่านั้น พระองค์ก็ได้แก้ปัญหาเหล่านั้นให้ดีขึ้นตามลำดับ ในหลวงทรงตั้งใจที่จะฟังทุกปัญหา แต่ในการช่วยเหลือประชาชนเหล่านี้ พระองค์ทรงมีนโยบายสำคัญที่จะให้ประชาชนได้ช่วยเหลือตนเองด้วย ในหลวงทรงตรัสว่า ขณะนี้ชาวบ้านดีใจและมีความสุขที่หมู่บ้านของพวกเขามีอยู่ในแผนที่ ในขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปที่ไหนๆ พระองค์จะทรงนำแผนที่ไปด้วย เหตุที่ท่านต้องนำแผนที่ติดตัวไปด้วย เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่า แผนที่ที่ทางราชการใช้อยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ นักข่าวถามว่า เคยมีบ้างไหมที่มีหมู่บ้านที่ไม่มีในแผนที่ ในหลวงตอบว่า หมู่บ้านนี้แหละ ที่ไม่มีชื่อในแผนที่ และท่านก็จะเติมชื่อนั้นลงไป
Did they have any particular problem they wanted you to?
No, no problem. They were very happy. And I asked in what temple they were going, and they said the name, and I looked in the map, and there is a old temple here, and they did not remember the name. <laughs>
They seem to be very impressed with your geographical knowledge.
Oh, because they are very happy when somebody comes and knows about their village.
But you go everywhere with this map, I notice.
No.
It never, not this particular one, but there is never a map from your hand.
Yes, one. I try to have a map so that I know where I'm going. And they are happy when they know that the official map is, the village is on their map.
Are there some occasions when people live in villages that aren't marked on your map or that have the wrong name?
Well, that is what happened now.
What is what happened?
There's a village, there's no name, and I put a name on.
เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เด็กบางคนเราจะนำไปผ่าตัดที่กรุงเทพ เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้ว เราก็จะพากลับบ้าน เราจ่ายค่าพาหนะให้ด้วย แล้วให้นำยากลับมาทานต่อที่บ้านด้วย ส่วนบางคนที่พ่อหรือแม่ต้องไปรักษาตัวที่กรุงเทพ ทางนี้เราก็จะหาคนคอยดูแลลูกให้ นักข่าวถามว่าใครเป็นคนจ่ายค่ายาและค่ารักษาพยาบาล เจ้าฟ้าหญิงตอบว่า หมอที่เป็นอาสาสมัครจะรักษาให้ฟรี ส่วนค่ายา ครอบครัวของในหลวงจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด นักข่าวถามว่าการดูแลรักษาและการให้ยาทำไมไม่เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลของทางราชการรับผิดชอบ เจ้าฟ้าหญิงตรัสตอบว่า โรงพยาบาลของทางราชการมีน้อย โดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารอย่างนี้ และเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาไม่ถึง
We take them to Bangkok and we give them the operation or the medicine they need, and they don't have to pay anything. We pay for all the operation and the medicine, and they follow them up until they are well, and we send them home. We give them the money to go home and look after their family also. After when their mother or father is in hospital, we look after the children also. There are very few government hospitals around here, and sometimes it's a sensitive area. The government officers couldn't get in.
สมเด็จย่าได้พาหน่วยแพทย์อาสาสมัครมาเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่แพทย์ของรัฐบาลที่เข้ามาดูแลประชาชนไม่ทั่วถึง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ได้เข้าร่วมกับสมเด็จย่าด้วย สมเด็จย่าในขณะนั้นทรงมีพระชนมายุ 80 พรรษาแล้ว ทรงสำเร็จวิชาพยาบาลซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะทรงดำเนินงานในลักษณะนี้ ทั้งสมเด็จย่าและในหลวงทรงมีโครงการต่างๆมากมาย ทั้งสองพระองค์ได้ทรงสืบทอดงานด้านการแพทย์ต่อจากพระบรมราชนก ซึ่งได้สิ้นพระชนทางภาคเหนือของประเทศไทย กองแพทย์อาสาได้เริ่มตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2512 โดยจะมีเฮลิคอปเตอร์ของกรมตำรวจนำแพทย์อาสาเข้าไปยังในถิ่นทุรกันดารซึ่งจะมีเครื่องมือติดต่อสื่อสารได้กับประชาชนทั้งประเทศ ขณะนี้มีผู้อาสาไม่ต่ำกว่า 20,000 คน รวมทั้งแพทย์ เภสัชกร หมอฟัน พยาบาล และผู้ช่วยพยาบาล พวกเขาเหล่านี้จะมาช่วยทำงานในวันหยุดหรือวันเวลาว่างของตน การเปิดโรงพยาบาลของรัฐบาล ก็เป็นพระราชกรณียกิจอันหนึ่งของพระองค์ พิธีการทุกๆอย่างของรัฐจะเริ่มจากพิธีการทางศาสนาก่อนเสมอ ภารกิจของพระองค์มีมากมาย ท่านทำงานโดยไม่มีวันหยุดตลอด7 วัน วันหนึ่งจะต้องไปร่วมงานถึง3 แห่ง ทั้งในหลวงและพระราชินีมีเวลาส่วนพระองค์น้อยมาก ดังนั้นจึงไม่มีเวลาสนทนากันมากนัก ภายในโรงพยาบาล ประชาชนเฝ้ารอรับเสด็จอย่างแน่นขนัด พระองค์ไม่ชอบกำหนดเวลาที่ตายตัว เพราะพระองค์ชอบพบปะและพูดคุยกับประชาชนตามทางที่เสด็จพระราชดำเนิน
พระราชินีทรงตรัสว่าในหลวงและข้าพเจ้าไม่ได้ไปพบปะประชาชนตามธรรมดาเท่านั้น แต่เราพยายามทำสิ่งต่างๆที่ดีกว่านั้น เราพยายามที่จะช่วยรัฐบาล โดยการช่วยประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะเราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ดังนั้นหน้าที่ของเราไม่เพียงแค่ไปเยี่ยมประชาชนเท่านั้น ในฐานะที่เราเป็นประมุขของประเทศ ถ้าเราไม่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ยกฐานะความเป็นอยู่ของประชาชนแล้ว เราถือเป็นความผิดพลาดของประมุขของประเทศ ในหลวงทรงพกแผนที่เสมอ แม้แต่ในขณะที่พักรับประทานอาหารกลางวัน ท่านไม่เพียงแต่จะขับรถด้วยพระองค์เอง แต่การศึกษาแผนที่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่สุขุมรอบคอบ อันดับแรกท่านจะฟังคนที่อยู่ใกล้ชิดกับปัญหานั้น และก็จะใช้เวลาคิดไตร่ตรองด้วยปัญญาของพระองค์เอง และจะวางแผนในการแก้ไขปัญหา ในบางกรณีก็จะให้คำแนะนำแก่รัฐบาล และปล่อยให้รัฐบาลดำเนินการต่อไป บางครั้งพระองค์จะตั้งโครงการทดลองขึ้นเองก่อน โดยใช้ทุนส่วนพระองค์ทั้งหมด จากนั้นจะแนะนำโครงการพัฒนานั้นให้ขยายไปทั่วประเทศ ทุกๆแห่งที่ในหลวงเสด็จไปจะมีทหารคอยให้การอารักขา โดยเฉพาะในแถบชายแดน ซึ่งเป็นเขตอันตราย จะมีเครื่องบินคอยบินลาดตระเวนรอบๆ ดูแลความเรียบร้อย นี่คือเขื่อนเก็บน้ำแห่งใหม่ของในหลวง การชลประทานถือว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาทางด้านการเกษตร ซึ่งในหลวงทรงทุ่มเททั้งเงิน และความรู้ทางวิชาการให้มากที่สุด เขื่อนนี้ในหลวงทรงออกแบบทั้งตัวเขื่อน และคลองส่งน้ำด้วยพระองค์เองทั้งหมด ในหลวงทรงให้สร้างเขื่อนเพื่อการชลประทานมาแล้วถึง 400 แห่งด้วยกัน ซึ่งได้นำไปปรับปรุงจนเป็นแบบที่ทางราชการสามารถนำไปใช้ได้ทั่วไป และเขื่อนแห่งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยในหลวงทรงแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงทุ่มเทและเสียสละมาโดยตลอด ซึ่งพระองค์มีความสามารถพิเศษหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านวิศวกรรม ในหลวงมีวิทยุติดตัวอยู่ตลอดเวลา ในกรณีที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น สัญญาณวิทยุก็จะส่งตรงมาที่ในหลวงก่อน แต่ดูเหมือนว่าพระองค์จะมีสติกับงานที่อยู่ในมือของพระองค์มากกว่า ในหลวงตรัสว่าน้ำจากเขื่อนนี้จะทำให้ชาวบ้านแถวนี้ปลูกข้าวกินเองได้ ไม่ต้องถึงขั้นปลูกเพื่อส่งไปขายที่ไหน ปลูกเพื่อให้มีข้าวกินเองกันก่อน เพราะเมื่อปีหรือ2 ปีที่แล้ว ไม่มีน้ำเลย ไม่สามารถปลูกข้าวได้ เราจึงเน้นให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ก่อน
ผู้สื่อข่าวถามว่า ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะรู้สึกอย่างไรกับข่าวการก่อสร้างเขื่อนของในหลวงในขณะนี้ ในหลวงทรงตอบว่าขึ้นอยู่กับว่าใครจะคิดอย่างไร บางคนอาจจะเห็นด้วยกับโครงการนี้ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วย ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคน ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าการสร้างเขื่อนนี้จะช่วยทำให้ท่านชนะหรือไม่ ในหลวงทรงถามกลับไปว่า